มีสถานเอกอัครราชทูตเยอะนะครับต้นไม้ใหญ่นี่ร่มรื่นกันเลย ตรงไปก็สวนลุมนะครับ แยกวิทยุ น้ำเจ้าพระยานี่เป็นสีเหลืองกันเลยนะครับเหลืองส้ม นี่คือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ครับนี่ก็คือแยกเพลินจิตนะครับนี่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอด เข้าถนนวิทยุนะครับนี่ ก็สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับ YouTube ช่อง Bao Rin นะครับต่อจากคลิปที่แล้ว ที่มาจากซอยนานานะครับตอนนี้ก็เลี้ยวมา เข้าถนน วิทยุนะครับนี่ ถนนที่มีสถานเอกอัครราชทูตเยอะนะครับต้นไม้ใหญ่นี่ร่มรื่นกันเลย ต้นไม้นี่ถือว่าเป็นต้นไม้ที่สูงนะครับและก็ใหญ่ แต่ยังมีเสาไฟฟ้าสายสื่อสารอยู่นะครับสำหรับถนนวิทยุ ถนนเส้นนี้ก็จะไปสุดที่ พระราม 4นะครับตัดกับถนนพระราม 4ตรงแยกวิทยุนะครับ มีสถาน ทูตเยอะแยะเลยนะครับ20 กว่าสถานทูตกันเลยนะครับ20 กว่าประเทศกันเลย บนถนนเส้นนี้นะครับถนนวิทยุ พาเลาะกันนะครับ ตรงไปก็สวนลุมนะครับ แยกวิทยุ สาทรนะครับตรงไป ตอนนี้ยังอยู่ที่ถนนวิทยุอยู่นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นแยก สารสินนะครับ เลี้ยวซ้ายก็เข้าซอยร่วมฤดีนะครับเลี้ยวขวาก็เข้าถนนสารสิน ไปหลังสวนไป ราชดำรินะครับ แยกสารสินนะครับ ทางด้านขวานี่จะเป็นสวนลุมพินีนะ สวนสาธารณะนะครับ แห่งแรกของกรุงเทพกันเลย ทางฝั่งขวานะครับ ด้านซ้ายก็จะเป็นสน.ลุมพินี ตรงนี้จะเป็นการก่อสร้าง โครงการวัน BANGKOK นะครับด้านซ้าย นี้นะ เริ่มจะเห็น ก่อสร้างขึ้นมาสูงกันแล้วนะครับนี่จริงตรงนี้เขาบอกว่ามีตึกสูง120ชั้นกันเลยนะเนี่ยโครงการวัน BANGKOK ส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นสวนลุมพินีนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็นแยกวิทยุตัดกับถนนพระรามที่4กลางเมืองขนาดนี้ก็ยังมีรถบรรทุก10 ล้อวิ่งกันอยู่นะครับ เพราะว่ามันมีการก่อสร้างนะ ก็ต้องมาขน ดินนะครับออกไปจาก ไซต์ก่อสร้างนะครับ ไม่ผ่านนะครับ ข้างหน้าจะเป็นสะพานไทยเบลเยียมนะครับเลี้ยวซ้ายนี่ เป็นถนนพระราม 4นะครับเลี้ยวซ้ายไปทางคลองเตย เลี้ยวขวาก็ไปหัวลำโพงนะครับ ไปศาลาแดงสามย่านหัวลำโพง สะพานไทยเบลเยียมนะครับตรงไปก็ เป็นถนนสาทร ถนนวิทยุก็มาสิ้นสุดตรงนี้นะครับ นี่ทางด้านนี้ก็จะไปสีลม ศาลาแดงสามย่านนะครับ หัวลำโพงไปจนถึงนู่นเลยเยาวราช พาหุรัดกันเลยนะครับไปทางนี้ ส่วนทางด้านซ้ายทางนี้ก็จะไป คลองเตยนะครับพระราม 3รัชดา กล้วยน้ำไทยนะครับไปจนถึงพระโขนงกันเลยทางนี้ ครับก็ไปกันต่อนะครับหลังจากติดไฟแดงอยู่สักพักหนึ่ง ตอนนี้ก็เข้าถนนสาทรนะครับ สาทรใต้นะครับไปทาง แยกสาทรนราธิวาส สะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับข้ามไปฝั่งธนกันเลย นี่คือบรรยากาศของถนนสาทรนะครับ ทางฝั่งซ้ายนะครับจะเป็นเขตสาทรนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นเขตบางรักนะ ก็เป็นถนนที่มีตึกสูงเยอะนะครับถนนสาทร ด้านซ้ายนะครับซอยสวนพลูนะครับเป็นเส้นทางลัดไปออก ถนนจันทร์นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแยกคอนแวนนะ แยกสาทรนราธิวาสนะครับข้างหน้านี้ ถนนสาทรตัดกับถนนนราธิวาสนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่จะไปออกพระราม 3นะ เลี้ยวขวาก็ไป สีลมนะครับ ครับก็ไปกันต่อนะครับ จากแยกสาทรนราธิวาสนะครับตรงไป ขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับข้ามไปฝั่งธนบุรี ก็เป็นเส้นทางรถไฟฟ้า BTS นะครับสายสีเขียว เขียวอ่อนนะ สถานีเซนหลุยนะครับตรงนี้ เป็นสถานีสร้างใหม่นะ ด้านซ้ายก็จะเป็นโรงพยาบาลเซนหลุยนะครับ วันนี้ก็พา เลาะดูบรรยากาศกรุงเทพกันนะครับ ฝั่งพระนคร จากนู่นเลยนะครับถนนสุขุมวิทนะครับมา แยกเพลินจิตเข้าถนนวิทยุนะครับตอนนี้ก็อยู่ถนนสาทร สาทรฝั่งใต้นะครับ ข้างหน้านี้จะเป็นแยกสุรศักดิ์ ออกซ้ายก็จะไปพระราม3ถนนจันทร์นะครับ ออกซ้ายนะครับจะเข้าถนนเจริญกรุง ไปทางสะพานกรุงเทพนะครับถนนตก ตรงไปทางนี้ก็ขึ้นสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ข้ามจากฝั่งพระนครนะครับก็จะข้ามไปฝั่งธนบุรี ฝั่งทางนี้จะเป็นถนนเจริญกรุงนะครับที่อยู่เลียบแม่น้ำเจ้าพระยา ก็จะข้ามไปฝั่งถนนเจริญนคร น้ำเจ้าพระยานี่เป็นสีเหลืองกันเลยนะครับเหลืองส้ม นี่คือสะพานสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับ ออกซ้ายก็จะเป็นถนนเจริญนคร ตรงไปก็จะไปถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน ไปราชพฤกษ์นะครับ นี่เป็นถนนกรุงธนบุรีนะ สถานีรถไฟฟ้านะครับกรุงธนบุรี รถไฟฟ้าสายสีทองนะครับต่อกับสีเขียว ท้องฟ้าสดใสนะครับวันนี้ ถ้าตรงไปนะครับก็ไป ราชพฤกษ์นะครับรัชดาภิเษกเดอะมอลล์ท่าพระนะครับ ผมจะออกซ้ายเข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสิน จะไปทางดาวคะนองนะ สถานีรถไฟฟ้าวงเวียนใหญ่นะครับ ถนนกรุงธนบุรีก็จะมาสิ้นสุดนะครับตรง แยกตากสิน เลี้ยวขวาเข้าวงเวียนใหญ่นะครับแยกตากสิน เลี้ยวซ้ายนะครับเข้าถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินนะครับนี่ มุ่งหน้าไปทางมไหสวรรค์นะครับ ก็เป็นกรุงเทพฝั่งธนนะครับตรงนี้ ก็อยู่แถวๆตลาดสำเลนะ โรงพยาบาลสมิติเวชนะครับ ตรงไปก็ดาวคะนอง ด้านขวานะครับจะเป็นโรงพยาบาลทหารเรือนะครับ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ตรงนี้จะเป็นอุโมงค์นะครับอุโมงค์มไหสวรรค์ ก็มีอุโมงค์หลายอุโมงค์นะครับสำหรับฝั่งธน โดยเฉพาะวงแหวนรอบในนะครับ รัชดาราชพฤกษ์นี้ก็เพิ่งจะเสร็จไป อุโมงค์แยกไฟฉายนะครับ ก็เพิ่งจะเปิดไปเหมือนกัน ขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นดาวคะนองนะครับ มาทางตลาดดาวคะนอง ก็ยังเป็นถนนสมเด็จพระเจ้าตากสินอยู่นะ แยกดาวคะนองนะครับ นี่คือตลาดดาวคะนองนะ สมัยก่อนนี่เจริญมากเลยนะตรงนี้ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จะขอลำลากันไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป กับช่อง Bao Rin นะครับบรรยากาศถนนหนทางในกรุงเทพนะครับ การใช้รถใช้ถนนในกรุงเทพมหานครนะครับ ขับกันยังไงนะครับ <laughs> อันนี้คือแยกดาวคะนองนะครับนี่เลี้ยวขวาเข้าถนนจอมทองสำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ขอล่ำลากันไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ